สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ สวัสดีตอนเช้ากับอากาศเย็นๆนะคะ เช้าวันนี้ก็มีหมอกลงบางๆนะคะ แล้วก็อากาศก็เย็นนะคะ ก็เริ่มที่จะหนาวแล้วเนาะฝนน่าจะหมดแล้วแหละนะคะ เพราะว่าเดือนตุลาแล้วนะ ฝนน่าจะหมดแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มนะกำลังเกี่ยวข้าวกันนะคะ ก็หลายๆคนก็ <coughs> เกี่ยวเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับข้าวเหนียว ข้าวดอนะคะ ส่วนของภาษาก็ อีกประมาณสักอาทิตย์กว่านะคะ อาทิตย์กว่าก็คงจะได้เกี่ยวเนาะข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเจ้าก็ <coughs> ออกหมดแล้วนะคะ ข้าวเจ้าก็น่าจะประมาณต้นเดือนพฤศจินะต้นเดือนพฤศจิก็น่าจะได้เกี่ยวนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวก็กำลัง เหลืองนะคะ ฟาก ห้วยนะคะ ที่ห้วยลึกนะคะ ส่วนข้างบ้านก็ยังไม่เหลือง เท่าไหร่นะคะ ก็น่าจะพร้อมกันกับข้าวเจ้านะคะ ออกพร้อมกัน เพราะว่าเราตกกล้าช้านะคะ ตกกล้าที่หลังนะคะ มันก็ไปตามอายุไขของมันสำหรับข้าวนะคะ ภาษาก็ ตกข้าวเจ้าก่อนเลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ ข้าวเหนียวที่ตกทีหลังก็จะได้เกี่ยวพร้อมข้าวเจ้านะคะ เอฟ ซี เนาะ อายุมันก็ประมาณเท่าๆกันนั่นแหละสามเดือนนะคะ เอฟ ซี นะส่วนที่ตกกล้าก่อนมันก็เหลืองแล้วนะคะ ก็อีกไม่กี่วันก็คงจะได้เกี่ยว นะคะ อีกสักประมาณ อาทิตย์เนาะเดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งไปดูนะคะ นู่นแหละหลังบุญกฐินนะคะ หลังกฐินวัดป่า ห้วยบงนะคะ ก็ค่อยไปดูอีกทีหนึ่งว่าจะ พอเกี่ยวหรือยังนะคะ เช้าเช้าอากาศก็หนาวเย็นนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ ก็ไม่ถึงกับหนาวเนาะก็เย็นๆอยู่นะคะ ไปดู แม่นหยังล่ะมีหนูบ่ นะ คือดม มีหนูบ่ วันนี้ลุงเสือไม่ออกไปดูปลาบ่ ยังไม่ขึ้นอายนะคะ แดดก็เริ่มจะออกเนาะ เตากับผุกับพังละ ต้องหาอะไรมาใส่แล้วนี่ หม้อข้าวก็แห้งเอียงกะเทเลอยู่ข้างหนึ่งบาดนี้ เป็นตะลมอยู่บ่ล่ะ กินกาแฟกันค่ะ กินกาแฟตอนเช้านะคะ เอฟ ซี อากาศเย็นแล้ว ข้าวก็เหลืองทุกวันทุกวันนะคะ ตอนนี้ข้าวดอก็รถเกี่ยวก็ประมาณไร่ละหกร้อยนะคะ เอฟ ซี นะหกร้อย ส่วนนู่นแหละข้าวเจ้าก็ เจ็ดแปดร้อยนะคะ ประมาณแปดร้อย ข้าวเจ้าข้าวกขอนะคะ เหลืองเข้าเหลืองเข้าแล้ว ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วโอ้อะโวคาโดพี่น้องต้นใหญ่มากนะคะ อันนี้ลิ้นจี่นะคะ ปลูกไก่กัน อันนั้นก็ต้นเงาะนะคะ ต้นดอกไม้หกอือคือนะคะ มะยมนะคะ อันนี้ต้นมะยม ไม่เห็นเป็นลูกเลย เดี๋ยวภาษาจะตัดลงไม่ให้มันขึ้นสูงนะคะ แต่ตอนนี้ก็ภาษาก็ว่าเอาร่มนะคะ ก็เลยไม่ตัดมันลงให้มันสูงนะคะ ข้าวก็เหลืองข้าวเหลืองข้าวแล้ว เอฟ ซี นะ อีกหน่อยก็ได้เกี่ยวนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว เท่ากันเนาะกับอยู่นาห้วยลึกนะคะ นาห้วยลึกก็เหลืองประมาณนี้แหละ ก็คงจะนั่นแหละ ใกล้ๆสิ้นเดือนนะคะ ก็จะไปเกี่ยวนะคะ ก็พอดี วันที่เดี๋ยวดูก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ต้องพาบิ๊กไปรายงานตัวที่อำเภอนะคะ ที่อำเภอวานอนนะคะ เอฟ ซี แล้วก็วันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งก็จะ อ่า เดินทางแล้วนะคะ ก็คงจะ ผูกแขนก็คงจะพาไปให้ปู่กับย่านะคะ ผูกแขนนะคะ เพราะว่าไม่ได้จัดงานอะไรเนาะ เพราะว่าเราไม่มีเงินนะคะ ก็จะผูกแขนให้ธรรมดานะคะ ก่อนเดินทางนะคะ ก็ให้ปู่ จะลงไปให้ปู่กับย่าผูกแขนให้นะคะ อ่า เราก็จะ นั่นแหละก่อนวันเดินทางนั่นแหละนะคะเนาะ น่าจะวันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดประมาณนี้แหละนะคะ เพราะว่าจะเดินทางวันที่หนึ่งนะคะ เช้าวันที่หนึ่ง ต้องไปส่งตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ หกโมงให้ถึงที่ว่าการนะคะ เพราะว่าเพื่อนจะไป อ่าขึ้นรถนะคะ ต่อที่วานอนนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีแยกนะคะ เพราะแต่ละคนก็ไม่ได้ไปที่เดียวกันนะคะเนาะ ก็ต้องไปคัดแยกนะคะ ใครไป ทางไหนนะคะ นะ มีโคราช มีสระบุรีนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ มันก็หลายหน่วยนะคะ ภาษาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร ไปทางไหนบ้างนะคะ แต่หกโมงเช้าให้ถึง อ่า ที่ว่าการนะคะ หกโมงเช้าให้ถึง ก็เลย เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะผูกแขนวันไหนนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะไม่ได้บอกใครเนาะ ผูกธรรมดาล่ะ เราไม่มีเงินนะคะไม่มีเงินที่จะ เลี้ยงนะคะก็เลยจะผูกแขนให้ธรรมดาก็พอ เดินทางก็ปลอดภัยนะก็คิดว่าว่าจะพาไปขอพรนะคะปู่องค์ปู่ที่วังปู่ปาริจิตด้วยนะคะ เนาะเดี๋ยวใกล้ๆวันไปเดี๋ยวดูวันก่อนว่าจะไปวันไหนนะคะ ก็อยากจะไปขอพรให้ก่อนเดินทางนะคะ เอฟ ซี วันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะก็จะเดินทางแล้วนะคะ นะสุดท้ายก็ เสได็จยูสองเถาแล้วเนาะ นะส่วนพระก็ น่าจะยังไม่สึกเนาะก็ ถามแล้วนะคะก็คุยกันแล้วเนาะ ตอนแรกว่าสึกออกพรรษานะคะ เอฟ ซี อ่า พอนั่นก็เพิ่นก็ว่า แล้วแต่บุญบวชว่าอย่างว่าอย่างนั้นนะคะแล้วแต่บุญบวชนะคะแค่ไหนก็ได้แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นว่าซ่านนะคะก็แสดงว่าจะอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ จะอยู่ไปเรื่อยๆ เปิดน้ำไว้ล้นโอ เดี๋ยวรถ เอ่อ พลิกรถแล้วนะคะมารด ต้น นี่เป็นอะไรถึงไม่อยากเป็นนะคะ ต้นมะกรูดนะคะ เอฟ ซี เริ่มจะไม่มีใบอีกแล้วดูนะคะ บงกินนอนกินบ่ก็จะมีตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้รู้สึกว่าจะแตกอยู่ ต้นใบชะพลูพี่น้อง ต้นใบชะพลูนี่ขึ้นลามเต็มไปทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวรดน้ำก่อน แดดกำลังออกแล้วนะคะ อากาศก็เย็นๆนะคะลุงเสือไม่ออกไปดูปลาบ่ตื่นเช้ามาดูข่าวโทรทัศน์อยู่ ไม่ออกไปหาปลาบ่วันนี้เมื่อวานไปก็ได้ปลา เข็งนะคะมาน้อยนึงนะคะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ต้นนี้ก็พอมีใบอยู่นะคะนิดๆหน่อยๆโอ้แต่ว่าต้น สับปะรดนี่ก็โตแล้วนะคะ เอฟ ซี มันจะเป็นหัวหรือบ่มันคือเป็นยอดแหลมๆจังซี่เนาะ ลุงเสือปลูกได้กินเลยเด้อพี่น้องหัวหนึ่งนะคะ ค่ะก็ประมาณนี้โอ้ยอันนี้ต้นมะนาวต้นใหญ่ขนาดนี้ยังไม่เป็นลูกเลยนะ เอฟ ซี ภาษาปลูก เป็นดอกอยู่แต่ไม่เป็นลูกนะคะ ปีนี้ยังไม่เห็นดอกนะ เดี๋ยวป้าสาจะซื้อปุ๋ยหมากมาใส่จนมันจะได้เป็นดอกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนล นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องพระนุนะคะ ช่วยดูคลิปอย่างน้อย สามสี่ นะคะ ห้านาทีขึ้นไปนะคะ เอฟ ซี นะไม่กดข้ามด่านโฆษณาเด้อพี่น้องให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ